ฮัลโหลทุกคนเพราะว่ามาถึงแล้ว เขาค้อเพชรบูรณ์เนาะไปพักที่ กรีนวัลเล่รีสอร์ทเนาะเป็น นี่แต่ห้องห้องที่ไปจองเป็นห้องกระโจมเนาะ มีห้องน้ำในตัวแล้วมันจะมี วี หนึ่ง กับ วี สอง ไปอยู่ห้อง วี สอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันว่า เป็นยังไง แต่เอารถจอดอยู่นู้นเนาะ เดี๋ยวยังไม่ได้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะอากาศตอนนี้แบบหนาว ใช้ได้พอสมควรเลยแหละเดี๋ยวพาไปดูห้อง พันชัย หอบหมอแม่นาคมาด้วย คืนนี้เราจะไอ้นี่กัน เราจะเจียวฮ้อนกันนะจ๊ะ ไปดูห้องนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะ อยู่เขาค้อจ้า <laughs> นี่ ไป ก็เดินเข้ามามันจะมีประตูปิดให้เรานะ ฟึบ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  อันดับแรกให้ดูวิวก่อน ให้ดูวิวก่อน ให้ดูวิวก่อน ฟึบข้างในก็จะมีเป็นเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรเปเหรอ ก็มีวิวแบบดีตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนะ ก็จะ feel นี้ อันนี้ใหม่ เราเป็นเขาบอกว่าเราเป็นคนแรกที่มาพักกระโจมนี่เนาะเพราะว่าใหม่มาก แพรเลือกกระโจมเพราะว่า feel แบบรีสอร์ทเป็นห้องอย่างนั้นอะแพรเคยอยู่แล้วแพรก็เลยอยากนอนแบบกระโจมแล้วก็นอนนอนนอนดูฟึบฟึบฟึบ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นกระโจมแต่ว่าอันนี้จะเป็นห้องน้ำรวม ก็จะดู นู่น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  นู่นแล้วก็จะยาวไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นห้อง จะมีนี่ ดูเข้ามา อันนี้จะเป็นที่ล้างจานให้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นโน่นนี่นั่นจ้ะ เครื่องทำน้ำอุ่นห้องน้ำทั่วไปไม่ได้หรูเพราะว่ามันเป็นมันอยู่แบบ feel เขานะมันก็จะแบบหรูเหมือนโรงแรมนั้นห้าดาวไม่ได้ เครนี่ แล้วฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีอ่างให้ เขาบอกน้ำอุ่นนะ มีอ่างเลยยังไม่ได้เปิดเธอลองเอาเปิดได้ มีอ่าง นอนแช่ แล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งตรงนี้นั่นนี่นั่นปุ๊บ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  บริเวณได้อยู่ เสร็จแล้วก็จะไปดูข้างในกันทุกคน อ่ะอ่ะ ข้างในก็จะเป็นทึมเดิมมานี่ในกระโจมนะ ก็จะมี เตียงนอนมีไอ้นี่เป็น พัดลมปรับอากาศ แล้วก็นี่แหละจ้ะก็จะประมาณนี้ซึ่งเราเราอยากมา adventure กัน เราจะดื่มด่ำธรรมชาติให้ได้มากที่สุด
รับน้ำหนักเขาได้ไหมอะ
ไหนจะลองสิ จะลองไหม <laughs> ขัดตุ๊บลงแล้วนะ ขาดตุ๊บลงนะ
เทสเทส
แล้ว โอ้โหดูไซส์คนร้องสิ
เนี่ยดูคนลอง
นี่ นู่น ที่ข้างบนนะจะเป็น เจ้าของ ซึ่งดูแลดีมากตอนรับลงตั้งแต่ลงรถเลยแหละทุกคน ดูวิว
ดูนะอีกกระโจมหนึ่ง
ไหน
เขาบอกวันนี้มีแค่สองที่สองท่าน
มีฝั่งนู้นมันมีแค่สองกระโจมไงอันเนี้ย
เขาบอกเขาบอกมีแค่แค่นี้แค่นี้วันนี้
รถตั้งหลายคันไหมเหรอ
รถเขา
เหรอ เล ดูดูบรรยากาศนี่นะ
อาหารสั่งในไลน์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะอัปเดตไอ้นี่ให้ ตอนที่ทะเลหมอกเขาบอกว่าถ้าดวงดีวันนี้ก็ อาจจะมีตอนเย็น ทะเลหมอกตอนเย็นนะแต่ถ้า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าดวงไม่ดีก็ต้องมาลุ้นกันตอนเช้าเพราะว่า ฝน แต่บรรยากาศได้ดีมากถ้าชอบอยู่กระโจม ถ้ารู้สึกว่าฟึบฟึบฟึบ เข้ามาก็จะอุ่นนะทุกคนลมก็จะเข้าไม่ได้นะ feel นี่แบบ ได้อืม เป็น
เจออะไร ชาบูหรือหมูกระทะ
ไหนดูก่อน ไหน มันต่างกันยังไงอะ
ไม่รู้แล้ว
เอาหมูกระทะก็ได้มั้ง
อืม ไปอื่นล่ะ
อย่างอื่นคืออะไร
ไม่รู้
นี่แหละทุกคนมามานั่งคุยกัน
บอกสั่งในไลน์
ก็เอาแค่นั้นแหละหมูกระทะ
อย่างเดียว
จะกินอะไรอีกบ่
ทานเอาเนี่ย
ก็เอาแค่นั้นแหละเธอจะสั่งอะไรอีกล่ะ จะกินหมดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เขายังไม่หิวนะเธอจะสั่งกี่โมงอะ
ไอ้ทำได้กี่โมง
I don't know
พิมพ์ไลน์ถามเขาบอกมีอะไรมีอะไรตอบไลน์เลยนะครับ อ๋อถ้าพักนี่เราต้องไปนู่นใช่ไหม
หืม
พักนี่เราต้องไปใช้ห้องน้ำนู่น
ใช่
แสดงว่าเขาถอดกระโจมนี้ขึ้นมาทำบนนี้
มันก็เหมือนกันแต่เละเหมือนกันอันนี้จมข้างล่างใช่ไหม
นี่ถอด เขาถอดอันข้างล่างขึ้นมา
อืม
พอเด็กเลยเรากระโจมใช้แล้วแต่นี่เพิ่งทำใหม่
มันก็ต้องใช้แล้วไหมมันกลางอยู่นี่ มันเป็นห้องน้ำรวมที่คนที่อยู่ข้างล่างนะ อันนี้ราคา พจองผ่าน ในใน Facebook เนาะทุกคน ซึ่ง ราคาเต็มมันอยู่สองพันห้าร้อย
หลอกกำลังมา
ห้าสิบมา แล้วก็หมอกกำลังอุ้ยใช่หมอกกำลังมาทุกคน นู่น แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นราคาที่ไปได้คือมันเป็นโปรโมชั่น เหลือพันหนึ่งพันแปดร้อยบาทต่อคืน
แต่มันก็สวยดีนะนั่น
บรรยากาศได้อยู่ทุกคนแบบดี
แปดพอดี โอ้ร้อนถอดเสื้อดีกว่า
เหรอ เอาเสื้อไหมเนี่ยเดี๋ยวเข้าเสื้อเขา
มีอยู่ไม่ไม่ไม่ร้อนกำลังชอบ
อืมจ้ะ
ถ้ากลัวหนาวมาหน้าหนาวทำไมโอ้
อันนี้ไม่ใช่หน้าหนาวเลยคุณ
ไม่ถ้ากลัวหนาวจะมาหาที่หนาวๆทำไม
เอาเราอยากมาดูหมอกไง แต่บรรยากาศดีมากทุกคนสวย
หมอกน่าจะสี
ที่พักก็จะเป็นแบบ feel เดียวกันนั่นแหละคล้ายๆกันซะส่วนใหญ่ เนี่ยประมาณนี้ก็จะมีแบบรีสอร์ทเล็กๆน้อยๆติดๆใกล้ๆกันเนาะอันนี้ก็คือ ไม่ไกลมากจากไอ้นี่ ซึ่ง
คันเมื่อกี้
โอเคอยู่
วันนี้มีแค่สองเจ้าหรอก ดีนะเลย
มีก็มีอันนี้ ที่ที่นั่งเนาะตอนนี้เราก็นั่งตรงนี้ได้ก่อน ซึ่ง ฝนตกคนอาจก็เลยก็เลยจะแบบไม่เยอะมองไปนี่ก็คือ มีแต่รีสอร์ททั้งนั้นทุกคน
บนเขา
อยู่บนเขานะตอนเนี้ยเราอยู่บนเขา แล้วอยู่นี่เขาจะไม่ให้ใช้พวกเตาไฟฟ้าอะไรเงี้ยเผื่อใครอยากเอามาเงี้ยเขาไม่ใช่นะเพราะว่าไฟมันมาไม่
แต่เตาเมื่อกี้ใช้ได้นะ
มาไม่ถึง <laughs> มันให้เพียงพอแต่เตาเราใช้ได้แบบเตาเราใช้ถ่าน <laughs> ไม่จะแค่อยากอยากจะกินแบบจิ้มจุ่มกันแจ่วฮ้อนกันมาหลายวันแล้ว
ที่เปิดหรอวะ
แต่ว่า
เอาหมูกระทะมาก็ได้แล้วก็ใส่อะไรวะ ใส่แจ่วฮ้อนนะ ไม่ปิดไฟอ่ะ
จุดไฟขึ้นเลยก่อน เขามีอันนี้เขาจะมีให้เลือกสองอย่างอ่ะก็คือเป็นห้องอ่ะเป็นห้องที่อยู่ในห้องมีเตียงมีอะไรเงี้ยซึ่งไปถามเจ้าของร้านไอ้เจ้าของที่เนี่ยที่เพจองอ่ะคนที่ไปรับจอง เขาบอกว่าเอาแบบเนี้ยวิวจะดีกว่าแต่ว่าเพก็อยากมานอนกระโจมไงเพก็เลยเลือกอย่างนี้ซึ่งมันราคาเท่ากันที่เป็นห้องนะมัน ราคาเท่ากัน
นี่
เออโอเคโอเค คนชายเขา เอาเนี่ย บ้านเราสำหรับคืนนี้ ชิล ทุกคนเดี๋ยวเพชรจะไปลองลงกันนั่นดีไหม
ลองแล้วเขาหนักกว่าเธอ
ลงได้ใช่ไหม
เออ
งั้นเธอเธอมาถ่ายคลิป ยัง เขาอ้วนเขากลัวด้วยเนี่ย เขาจะไม่มองข้างล่างนะ เธอว่าเหมือนไอ้นี่ไหม
นี่แหละ
อย่างเงี้ยนะ แบบนี้เหรอ
อืม
ได้วิวมาสวยแล้วถ่ายรูปให้เขาไหมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึง
โอ้จงขาดจงขาด
ใจร้าย ปากดีเนาะ
สูงมาก
ทำท่าสวยๆ เอาวิวด้วยนะเธอ ทุกคน
อยู่ยังไงวะ ทางนี้ดีกว่า เออ นี่สวย
เหรอ
คุยรถ คุยเลย
<laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวถอดเสื้อกัน
หนูลองแล้วข่าวเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่คนพูดน้ำหนักประมาณห้าสิบ
เออถอดได้
แต่เราหนักกว่าเขาอีกประมาณยี่สิบโลอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปทุกคน คอไหมเหนียงไหม
ไม่ แต่ไข่ลายลายเดียวกับกางเกงเลย
<laughs> พอยังเนี่ย
หิวเลยวะ
ทุกคนแพทก็รีวิวให้ดูคร่าวๆเนาะ นั่นแหละประมาณนี้ซึ่งตอนนี้กำลังนั่งชมวิวแบบ ธรรมชาติแบบดีอืม คลิปนี้เวลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวทะเลหมอกมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู โอเค บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ